สวัสดีค่ะ ฝากผลงานการถ่ายแบบกับกิโมโน และฝากเพลงว่างช่วยโทรกลับด้วยค่ะ
ไม่คิดเข้าไปวุ่นวายและไม่คิดเข้าไปกวนเธอ ก็ยังเว้นที่ว่างให้เธอ ให้เธอใช้เวลาส่วนตัว ไม่ขออะไรมากมายแค่วันไหนที่ว่างเจอกัน ให้เธอใช้เวลากับฉัน อยู่กับฉันนานๆได้ไหม แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากัน อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักคำ No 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 ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ฝากข้อความหายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องถาม ได้รับไหมข้อความ ว่างไหมสักนาทีโทรหากัน ป่านนี้ก็ยังไม่เจอ และพรุ่งนี้ก็คงไม่มา ก็แค่คอยโทรกลับมา อยากให้รู้มีคนห่วงเธอ เปิดเครื่องรอเธอทุกวันเปิดเอาไว้เมื่อตอนเธออยู่ วันที่เหงาก็ยังเฝ้าดู เพื่อวันไหนเธอโทรกลับมา แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากัน อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักคำ โอ้ ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ฝากข้อความหายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องถาม ได้รับไหมข้อความ ว่างไหมสักนาทีโทรหากัน แต่วันนี้ทำไมไม่ยอมโทรกลับหากัน อยู่ที่ไหนทำไมไม่บอกฉันสักคำ โอ้ ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคนอื่นต่อสายเธอทั้งคืนก็เจอแต่ฝากข้อความ หายกันไปเลยไม่รู้ มีเรื่องอะไรต้องถาม ได้รับไหมข้อความว่างไหมสักนาทีโทรหากัน โทรหา กัน
Creamy My Album จ้า ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครูมี่นางแบบทำเกษตรด้วยนะจ๊ะ และพบกันกับกิโมโนนะคะ ที่มาจาก ประเทศญี่ปุ่น บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ นางแบบทำเกษตรจ้า